อู้เป็นตะขาใหญ่แต่ลุงจอด โอ้ว้าวว้าว
Oh,
เจอนักเอาไว้ ป้าดดอกบักใหญ่คันเพื่อน สี่หาดอกเลยลุงจอดพอไหมคันเพื่อน
Noch ein, noch ein.
นะโอ้ยเบิ่งเนี่ยคันเพื่อนเบิ่งเนี่ย Moment ich mach nach Schatz. มาลุงจอด อ่ะ Schatz kannst du ab มาลุงจอดพอสะสี่หาดอกคันเพื่อนเบิ่งเนี่ยมาปวกไปอยู่มามาอีกป่าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าสิบ่พอเบิ่งเนี่ยคันเพื่อน ว่าสิบ่พอได้เบิ่งเนี่ย <laughs> โอ้ยดีใจหลายคันเพื่อนดีใจหลาย ว่าสิบ่พอเฮ็ดอันอันนี่อีกเนาะค่ะเนาะเบิ่งเนี่ยพออีหลี โอ้ยเจอเจอเจอ นี่ ดอกงามงามมึงเนี่ย พูดอ่ะ ค่ะดอกตุปูติปิอยู่ อืมได้มา หลังซ้ำหลังซ้ำ เบิ่งค่ะเพื่อนโอ้
Schön.
ค่ะ
Hm.
เพื่อนโอ้ยเบิ่งเนี่ยโอ้ยจะแม่นดีใจ ดีใจพอเฮ็ด สี่หาดอกค่ะเพื่อนนะ ลุงจอดว่าอันตัวถากอันนั่นแล้วพะนาคารเพื่อน อืมตัวถากแทะเนาะค่ะเดี๋ยวหาเบิ่งอีกค่ะเพื่อนพาเทียเจอ โอ้ยพอเป็นมูเลยค่ะเพื่อนมั้ง
Gute Essen. Ja, ja, machst du.
เบิ่งเบิ่งเบิ่งค่ะเพื่อนเบิ่งเนี่ย ป้าดอกงามงามเบิ่งค่ะเพื่อน นู่นน่ะ มึง
Normal nicht abkoppen, schneiden.
นะ
Ja, das ist der Peterzier.
นี่ดอกหนึ่งค่ะเพื่อนโอ้ยโอ้ย ดีใจหลายดีใจหลายมาพอเฮ็ดค่ะเพื่อนๆไปอยู่ว่ามันสิบ่พอเฮ็ด โศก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 มาเดาๆดิค่ะเพื่อนบ่ได้มาบ่หูจักปลาซ้ำแต่ว่าพากันมาเดาๆเนาะค่ะเนาะ เดามาไหม
Der ist zu groß, kann man aber auch zeigen.
อื ม ค่ะ โบชัด
Groß, hier, zwei Stück groß.
โอ้ลุงจอดพออีกแล้วค่ะเพื่อน ลุงจอดเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
Da noch einer, aber zu groß.
โอ้เก็บลุงจอดเก็บ
Aber der hier.
มันค่ะเขาเจ้าสิตัดขาเลยดิค่ะนี่เบิ่งนะ
Der ist gut.
นะ
Scheiß Schnecken, ey. Schade.
โอ้เสียดายมันมันบานหลายแล้วค่ะเพื่อนเพราะว่าพวกปายุ บ่หูจักปลาแต่ว่ามาเดาๆเนาะค่ะเนาะแต่บัดนี้มาเจอแต่เฮ็ดบานไหม
Da ist die Schnecke, guck, abgefressen.
โอ้ ยา
Aber der Kopf geht noch.
เจ๊ดอกนะ
Kopf ist gut.
อืมเบิ่งอ่านเพื่อนเบิ่ง มันเฒ่ามันมันบานแล้วมันเฒ่าทิ้งไง เพียกับแม่นี่ค่ะเพื่อนเบิ่งเนี่ยเนี่ย มันบานเฒ่าทิ้งบ่มี คนมาพอ
Der ist zu groß, der ist nicht mehr.
พูดอ่ะ
Der ist schon matschig.
เยอะพูดอ่ะ มึง แล้วชนนี่นี่นี่กู
Nee, guck, alles weg.
มึงมึงเพื่อนเพื่อนมึงเนี่ยมันเฒ่านั่นแหละโอ้มารุนรุน
Da ist auch alles kaputt.
ยะอะไรสกปุด เฒ่าอันคนบ่มาพอ เบิ่งเนี่ยค่ะเพื่อนเบิ่งเนี่ย เบิ่งซ้ายมาลุงจดโอ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะเพื่อนเพื่อนมันเฒ่าเบิ่งเนี่ย
Aber kannst du nicht essen.
ยะ เบิ่ง
Guck, da ist schon.
โอ้เบิ่งนั่นนั่นมันเน่านั่นจนนั่นแหละพูดนะคะเพื่อนเบิ่ง
Da auch, guck.
เบิ่งเบิ่งดอกนี่ค่ะเพื่อนดอกบักใหญ่เบิ่ง
Das waren zwei.
โอ้สองดอกเห็นเฮี้ยงกันเบิ่งเลยค่ะมันเฒ่า
Zwei waren das. <laughs> Aber kaputt.
ค่ะ
Ja.
เพื่อนเอาลุงจอด เก็บ
Da noch einer weiß.
ยะโอ้ค่ะสองดอกเจอสองดอกสองดอกสองดอกค่ะเพื่อนโอ้ยเอาเอาลุงจอดเอาเอาโอ้ยมาเจอปลาเห็ดแล้วค่ะ
Ja, Schnecke war schon drin.
อืมนะตัวทากลุงจอดว่าตัวทากมันนะคะเพื่อนได้แต่ได้แต่ดอกขาบ่ได้จอดเอาลุงจอด เอายะ
Eins, zwei, drei.
ยะอืมเก็บ เก็บ
Aber die ist alles abgefressen.
ยะ
Schade.
ไปชนหลังนะ
Schnecken. Da auch. Hier ist noch einer.
ยะ
Ganz klein.
อือ
Aber alles abgefressen.
ยะแต่ว่าอัน
Moosig sind die Schnecken, weißt du?
ยะ ตัวทาก กินค่ะ
Wow, was eine Kugel. Guck mal hier. Wow.
ค่ะเพื่อนเบิ่ง
Guck mal, was ein schöner Stiel.
โอ้
Ganz.
พูดนะดอกนี่ดอกบางใหญ่เลยค่ะเพื่อนไป Du kannst sauber
Ja, ist schade.
so bleiben und sauber, weißt du, weil ich handle ne.
Mhm.
ค่ะอืมดอกนี่ยังนุ่มๆเบิ่งเนี่ยค่ะเพื่อนขาแม่เบิ่งเนี่ยปาดขาตุปุยุเตยดอกนั่นยังนุ่ม
จอดบ่เอา
Schneid und du hier siehst du Kamera erst มึงดอกนุ่มๆเมียโซยะแต่สวยโอ้งามมึงเนี่ยเพื่อนได้ยะเก็บลุงจอนเก็บอ่าตุปุอังสิโอ้ยแกงแซ่บค่ะเพื่อนมาเด้อเพื่อนเพื่อนผู้ใดอยากกินแกงเห็ดมาเด้อไปอยู่สิแกงหลายเสาโซดันอืมโอ้ย
Bei mir so. So.
<laughs> ลุงจอด
Mhm.
โอ้ยมัน แหงหา
Dann gucken wir mal, was da noch dran ist, aber ich glaube nicht mehr viel.
แหงหายากเห็ดอันอันหลุดมือหัวขาดที่ลุงจอดเอ้ยหัวเห็ดขาดนะนะดอกหนึ่ง Lass liegen und dann kannst weißt du liegen zusammen und dann
Ja, geht aber.
โอ้ดอกนี่ก็ขางามอยู่ค่ะเพื่อนมึงค่ะขาวค้นล้นโอ้ตุปูติปิมาเด้อน้องหน่อยมาเด้อ
Oh, das hat.
มาเก็บเห็ดน้ำปลาอยู่มาน่ะโอ้ยนะเชิญจ้ะ
Mhm. Geht noch. Der Stiel, weißt du?
ยะ ยะยังนมมันยังอันนั้นขันดอกเถาเนี่ยมันกันนั่นโอ้ยบางหันเนาะค่ะเพื่อน
Oh, ganz klar. Und Schnecke. Guck, Schnecke ist dran.
ตัวถากพนักงาน เพื่อน
Kann ich zeigen, die Schnecke.
ลุงจอดว่า ไปมา
Guck, alles hohl.
<laughs> มันตัวถากพนะเอ้ยหยาดตัวถากแล้วค่ะเพื่อน
Guck, da ist sie.
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวถากค่ะเพื่อนเบิ่งไง
Guck hier.
เออ <laughs> โอ้ย
Na, der Stiel. Da geht das nicht mehr, aber das ist der Stiel gut.
อ่ะอ่ะเนมาสตินได้แต่ขาได้แต่ขาค่ะเพื่อนเพราะว่าอันตัวถากกินกินอันกินหัวมันเนาะค่ะเนาะจอดว่าเบิ่ง
Schade.
เนี่ยค่ะเพื่อนเพื่อนเบิ่งเขาอยากออกมาเห็นไหมเขาอยู่ใต้อันโมสนั่นเนี่ยอืมเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง
Das hat hier überlebt, der Pilz, weil es äh, unten kommt keine Sonne hin, weißt du?
อือฮึ
Hier, oh, hier ist auch einer, aber das ist auch abgeschossen. Guck hier, kannst du mal hergucken.
ยะอืมโหนสู้เขาสู้โหนตู้ มา
Soll ich auch machen?
เบิ่งการเพื่อนยะอัพโอ้เบิ่งดอกหนึ่งกันเพื่อนเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งขาตุปุติปิเอ้ามามา
Schön, aber leider waren sie am Kopf. Genau ein Spinnennetz. Ja, schön hast du.
นิ่มโฮสตูไว้ชอบค่ะ เอ่อ
Ja, ja, ja. Ja, hier ist alles voll.
เมืองคามเพื่อนเพื่อนเมืองนะโอ้ยเบิ่งค่ะเพื่อนๆเจออยู่แล้วค่ะเพื่อนๆเบิ่งโอ้ยโอ้ยอีหยังมันคือเยอะแยะขนาดนี้เลยค่ะเพื่อนสิเอาเมื่อบ้านไว้บ่เนาะบัดนี้เนาะค่ะเพื่อนสิเอากลับบ้านได้บ่เนาะบัดนี้เนาะมันหลายโพดค่ะแต่ว่าเอาถุงมานำอยู่ดอกค่ะเพื่อนถุง
Oh, sie sind schön, wo du gesehen hast.
ยะ เบิ่ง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 ค่ะเพื่อน
Ja,
พูดนะ
sehr schön.
เบิ่งตัดตัดตัดลงจอตัดสามดอกนี่เต็มกระตาแล้วเฮาบัดนี้ตายตายตาย
ลุงจอตัด โอ้
ละปลายปลายยิ้มแน่แม่เพื่อนมาเก็บน้ำกัน
เพื่อนมายะ
Oh, kein Blatt.
ตาเต็มแล้วกันเพื่อนเอาตานว่าหน่อยปวดเอาอีกลุงจอตัดตัดพาดดอกนี่เพื่อนค่ะเพื่อนโอ้ยนึกว่าแม่นเฮ็ดสิบ่ออกค่ะเพื่อนเอ้ยนึกว่าแม่นเฮ็ดสิบ่ออก
Oh.
เพื่อนนึกว่าแม่นเฮ็ดจอดเพิ่นเคยมาล่าสมบัติใต้ดินแล้วบัดนี้เพิ่นว่าอันป่านี่เพิ่นเคยเก็บเห็ดอันเพิ่นเคยพ้อเห็ดอันฟองน้ำไหมคะเพิ่นเพิ่นเลยชวนป้ายุมาป้ายุก็เลยว่าไปไปว่าซั่นก็เลยมาพากันมาเนาะค่ะบ่ตอนแรกว่าสิเฮ้ยสิกลับบ้านป้ายุว่าสิเนาะลุงจอดว่าเดี๋ยวมาเบิ่งอันเห็ดฟองน้ำว่าซั่นว่าเลยมากันเนาะค่ะถ้า
ลุงสิบ่ออก
Schön.
โศกโอ้ <laughs> โอ้ดอกใหญ่นะฝรั่งโอ้ฝรั่งเก็บเห็ดฝรั่งโศกเว้ยมื้อนี้แม่ฝรั่งเก็บเห็ดแม่
Voller glücklich, gibt gute Essen. Ui.
เยอะ
Mm. <laughs>
หาต่อบัดนี้พวกนี้ค่ะเพื่อนเต็มกระตาแล้วค่ะเพื่อน
Müssen wir anbauen.
ค่ะ
Müssen wir zwei,
บ่ทันได้ย่างทั่วอัน ป่าดิค่ะ
zwei Koffer mitnehmen, ha?
เพื่อนนี่
Da noch, noch.
โอ้ยลุงจอดพออีกแล้วค่ะเพื่อนเพื่อนเอาเอาลุงจอด เก็บเก็บเก็บลุงจอดเก็บเบิ่งฝรั่งเก็บเห็ดค่ะเพื่อน
Oh, der ist schon hohl.
ยะ
Da, der Kopf kaputt.
อืม
Kopf geht noch.
<laughs> เบิ่ง
Hier noch.
ทากกินค่ะเพื่อนทากกินเขาเนาะค่ะเนาะ
Hier.
เบิ่งเบิ่งเก็บลุงจอดเก็บตัดลุงจอด ตัดตัด
Guck mal, hier waren, das waren eins, das ist kaputt.
ตัดตัด โอ้ โอ้ยโอ้มันนั่นเหรอค่ะเพื่อนเบิ่งบ่ได้เหรอค่ะเพื่อน
Alles von den Schnecken. Guck.
ตอกเกตตอกค่ะเด้อ
Nee, nee.
นี่นะอืม ค่ะ
Der da.
ดอกนี่ได้อยู่ค่ะเพื่อนดอกนี่ค่ะ
Der ist gut.
อืมได้ได้ได้ค่ะเพื่อนนี่ดอกมันได้นะจ้ะโอ้นั่นดอก หนึ่งค่ะ
Da ist, glaube ich, auch kaputt. Das sieht so komisch aus, der liegt.
เก็บลุงจอดเก็บตัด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 
Guck.
โอ้ตัว ท่ากันนั่นแล้วเอาบ่ได้ดอกพะนะเบิ่งนั่นนี่ดอกนี่เบิ่งอืมดอกนี่ดอกยังนุ่มๆตุปุงามๆนี่นี่ค่ะเพื่อนนี่โอ้เขาเฮ็ดเขาจะออกค่ะเพื่อนแต่ว่ามูคุ้มเขาไว้เนาะค่ะ
Alles kaputt.
เนาะ
Der ist noch hell, kein Licht, der ist noch ganz jung.
เนี่ย อืมบานแล้วค่ะเพื่อนแต่ว่าเขาบานแล้วเบิ่งเบิ่งให้ลุงจอนตัดตัดออกมาเอาลุงจอนตัดออกมาเบิ่งก็ดูซ้ายมัน <laughs> โอ้นกกูดค่ะ โอ้
Ich weiß es nicht.
ยค่ะ
Bisschen fest ist er noch.
เนี่ยได้อยู่ค่ะเพื่อนได้อยู่พะนะ
Ich muss gucken, wo die Stiel lang geht.
ลุงจอดว่าได้อยู่พะนะ
Hier.
อืมอู้เป็นตะขาใหญ่แต่ลุงจอดโอ้ว้าว
Oh, gut.
ยังไงโอ้ดอกมันใหญ่ค่ะเพื่อนเบิ่งโอ้ยลุงจอดเอามาบ่ไหวแล้วบัดนี้เห็ดเต็มกระตาแล้วค่ะเพื่อนหล่นกระตาแล้ว
Aber wohin?
ว่ามันสิบ่ได้เห็ดเลยได้อยู่ค่ะเพื่อนเบิ่ง ยะ
Vor lauter Pilze kein Pilz gesehen. Guck mal, das ist noch versteckt.
โอ้ ยะ bestimmt versteckt noch vielฮะเบิ่งเก็บเห็ดบ่เห็นเห็ดค่ะเพื่อนเบิ่งสองตายาย
Hm?
<laughs> ดอกบักงามเบิ่งค่ะเพื่อนย่างกายเห็ดเก็บเห็ดบ่เห็นเห็ดขนาดตัดเห็ดอันอยู่ใกล้ๆกันเบิ่งนี่ค่ะเพื่อนขนาดสองตายายค่ะเพื่อนมาเก็บเห็ดอืมอืมสายมาเยอะเนี่ยมาท้าจู ยังจดยังจดว่านักเอาไว้แล้วว่าสันว่าเดี๋ยว
Mhm. Sieht auch gut aus, aber der hat Lamelle.
ดอกเห็ดไหมคะเพื่อนโอ้เพิ่งเนี่ยดอกเห็ดค่ะเพื่อนค่ะมือนี้แหละนี่มือนี้ค่ะเพื่อนเบิ่งอันตัวเอานาชเอสมานะจานครบนะ เบิ้งนี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆมือนี้ผลงานของมือนี้ค่ะเพื่อนๆเบิ้งมาเดาๆมาพากันเดามาเนาะค่ะเนาะสองตายายพากันเดามาไหมบ่คิดว่าสิพ่อยพ่อยเฮ็ดหลายขนาดนี้ค่ะเพื่อนเบิ้ง ดอกนี่ก็ดอกใหญ่ๆเบิ้งโอ้ยตรงนี้ค่ะเพื่อนเบิ้ง เบิ้งขาตุปุอยู่พุ่น ขาไว้ ดอกใหญ่ค่ะเพื่อนสะออนหลายโอ้ยใช่ละค่ะเพื่อนไปอยู่กับลุงจอดมาเก็บเห็ดมือนี้เนาะค่ะเพื่อนค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เด้อค่ะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะที่เขามาให้กำลังใจที่เขามาติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆขอบคุณค่ะบ๊ายบาย